ก็ยิ่งเบิกตากว้างวันนี้เกิดอะไรขึ้น เรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับตัวเองหมด เงาดำก็ระวังตัวขึ้นมาก ให้ความสนใจทั้งหมดไปที่ผม เพราะในใจก็เกิดความรู้สึกวิกฤตอย่างบอกไม่ถูก แกเป็นใคร ฉันคือราชาซอมบี้ในบริเวณตึก แกสามารถเลือกที่จะยอมจำนนต่อฉัน ผมพูดตรงๆ แต่เงาดำส่ายหัวฉันรู้ว่าแกเก่งมาก แต่ฉันจะไม่ยอมจำนนต่อสิ่งมีชีวิตใดๆ ผมพบว่าไอ้ดำนี่ก็ดื้อเหมือนกันนะ เป็นกระดูกแข็ง จริงๆแล้วเงาดำก็เป็นราชาซอมบี้ อาณาเขตอยู่ที่อีกด้านหนึ่งของเมืองงู เดิมทีมีลูกน้องกว่า10,000 ตัว แต่หลังจากสู้กับเมืองงูไปหลายครั้ง ตอนนี้เหลือแค่5,000 เงาดำไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเมืองงู แพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถึงขนาดถูกขับไล่ออกจากอาณาเขตโดยสิ้นเชิง ดังนั้นจึงต้องอยู่แค่ในพื้นที่เล็กๆ ใช้ชีวิตอย่างลำบาก ซอมบี้ในอาณาเขตอื่น หิวก็ยังจับหนูและแมลงได้ แต่อาณาเขตของเงาดำเล็กเกินไป หนูและแมลงก็ไม่พอกิน แม้แต่จับแมลงวันได้3 ตัว ก็ถือว่าเป็นมื้อใหญ่ ดังนั้นเขาจึงต้องอาศัยความสามารถเงาเดินทางไปทั่ว หาเหยื่อ ถ้าฉันอยากจะไป แกก็รั้งฉันไว้ไม่ได้ เงาดำไม่พูดพร่ำทำเพลง ร่างกายก็ค่อยๆเลือนลาง เขาเหมือนกับของเหลวที่เคลื่อนที่บนพื้น ลอดเข้าไปในรอยแตกของกำแพงข้างๆโดยตรง และร่างของผมก็หายไปจากที่เดิมในตอนนี้ เงาดำเงียบเชียบ เหมือนกับปีศาจทะลุผ่านกำแพงหลายบาน แล้วก็ลอดผ่านช่องประตูเลี้ยวไปเลี้ยวมา ในที่สุดก็หนีเข้าไปในห้องหนึ่ง เขาหลุดจากสถานะเงา ลุกขึ้นมาจากพื้นอีกครั้ง เห็นผมไม่ได้ตามมาก็ถอนหายใจอย่างโล่งงอก เขาได้ยินมาว่า ผมเคยฆ่านายพลของเมืองงูไปหลายคน ความสามารถแข็งแกร่งมาก น่าเสียดายที่เหยื่อที่เพิ่งเจอหายไป พี่น้องที่บ้านยังรอกันอยู่เลย น่าเสียดายหรือไม่น่าเสียดายเลย ทันใดนั้นเสียงของผมก็ดังขึ้นด้านหลังเขา เงาดำก็ตกใจมากแกมาได้ยังไง ก็ตามแกมาสิ ผมพูดอย่างหน้าตาเฉย เป็นไปได้ยังไง ยังมีซอมบี้ที่ประหลาดยิ่งกว่าตัวเอง ร่างกายของเงามืดก็จางลงอีกครั้ง ตั้งใจจะหนีต่อไป แต่ทันใดนั้นในดวงตาของผมก็มีแสงสีแดงวาบขึ้น เขตแดนอเวจีแผ่ขยาย ห่อหุ้มเงาดำไว้ในทันที แย่แล้ว ร่างกายที่จางลงของเงาดำก็สั่นไหวเหมือนคลื่น เหมือนแบกภูเขายักย้าย ขยับตัวลำบาก ผมควบคุมเขตแดนอเวจีถามว่ายอมหรือไม่ยอมไม่ยอม เงาดำกัดฟันแน่นพูดอย่างดื้อรั้น ผมพยักหน้า ทันใดนั้นก็เก็บเขตแดนอเวจีกลับ แล้วผมก็โบกมือ เอาเนื้อวัวครึ่งซีกออกมาจากช่องเก็บของ คิดว่าในเมื่อขู่ไม่ได้ก็ใช้ของล่อ ยอมหรือไม่ยอมเงาดำก็ตะลึงทันที ตาสองข้างจ้องเขม็ง ในวันสิ้นโลก เนื้อวัวเป็นของหายากอย่างยิ่ง โดยเฉพาะสำหรับซอมบี้ เนื้อวัวอร่อยกว่าคน พลังงานที่บรรจุก็มากกว่า ในอาณาเขตของเงาดำ แม้แต่หนูและแมลงก็จับไม่ได้ ตอนนี้เห็นเนื้อวัวสดๆจะทนได้ยังไง น้ำตาที่ไม่รักดีก็ไหลออกมาจากมุมปาก ผมเห็นก็ยิ้มเล็กน้อย โยนเนื้อวัวไปให้เขาโดยตรง นายไม่ต้องรีบตอบ กลับไปแล้วค่อยๆคิดดู ฉันมีเนื้อกิน ได้เงาดำเก็บเนื้อวัวขึ้นมา อดไม่ได้ที่จะกัดคำใหญ่อร่อยจริงๆ แล้วเขาก็นำเนื้อวัวจากไปโดยตรง ตอนนี้ในพิพิธภัณฑ์ เจียงเหวินปินกับเพื่อน คิดจะฉวยโอกาสที่ผมกับเงาดำไม่อยู่ ออกจากที่ประหลาดนี้ เขาวิ่งไป พร้อมกับหยิบโทรศัพท์ส่งข้อความหาเจียงเหวินเฉิง ทั้งสองคนวิ่งอย่างสุดกำลัง เห็นระยะห่างจากประตูพิพิธภัณฑ์ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เหมือนเห็นแสงสว่างแห่งความหวัง แต่ทันใดนั้น เงาร่างสูงยาวก็ค่อยๆปรากฏขึ้นที่หน้าประตู ความรู้สึกหวาดกลัวอย่างรุนแรงก็ปกคลุมทั้งสองคนอีกครั้ง เจียงเหวินปินในใจร้อนรน รีบก้มดูโทรศัพท์ แต่พี่ชายก็ยังไม่ตอบกลับ ไม่ต้องดูแล้ว ผมพูดช้าๆ และโบกมือก็โยนโทรศัพท์เครื่องหนึ่งออกมา บนนั้นเต็มไปด้วยข้อความที่เจียงเหวินปินส่งมา โทรศัพท์ของพี่ชายฉัน เจียงเหวินปินตกใจมาก ก็นึกอะไรขึ้นมาได้ทันทีแล้วพี่ชายฉันล่ะ นายเอาพี่ชายฉันไปไว้ที่ไหน เขาเหลือคาดว่าตอนนี้ก็คงยอมจำนนแล้ว เจียงเหวินปินในใจสิ้นหวังอย่างยิ่ง พี่ชายที่เขาไว้ใจที่สุด กลับถูกซอมบี้แบ่งกินไปแล้ว ในทันที น้ำตาแห่งความน้อยใจและเจ็บปวดก็ไหลออกมาจากตาของเจียงเหวินปิน อย่าร้องให้เลยเดี๋ยวฉันจะพาแกไปหาพี่ชายแก ตอนนี้ เงาดำก็นำเนื้อวัวกลับมาถึงอาณาเขตที่ยากจนของเขาแล้ว แต่ระหว่างทางเขาก็อดไม่ได้ที่จะกินเนื้อวัว กินคำแล้วคำเล่า ทุกครั้งก็คิดว่าเป็นคำสุดท้าย พอถึงอาณาเขต เนื้อวัวครึ่งซีกถูกกินจนเหลือแต่เศษ แต่พี่น้องที่ยากจนของเขาก็ยังคงประหลาดใจ วัวนี่วัวหัวหน้าท่านไปล่าเนื้อวัวที่ไหนมา ไม่ใช่ฉันล่า เป็นราชาซอมบี้ของตึกให้ฉันมา เสี่ยวเฮยพูดตามความจริง ลูกน้องได้ยินก็ยิ่งประหลาดใจ ราชาซอมบี้นั่นมีเนื้อไม่กิน กลับให้หัวหน้า ในวันสิ้นโลกยังมีราชาซอมบี้ที่ดีแบบนี้อีกเหรอ หัวหน้าฉันว่าราชาซอมบี้นั่นดีนะ เราต้องตอบแทนเขาไหม เงาดำพยักหน้า ในใจก็คิด ฉันถูกคนร้าย4 คนไล่ล่าในป่ารกร้าง แต่ฉันไม่กลัวเลย กลับตื่นเต้นมาก ถึงแม้พวกเขาจะเป็นสมาชิกองค์กรเฮเซียที่โหดเหี้ยม แต่ฉันเป็นคนโหดเหี้ยมยิ่งกว่าพวกเขา ฉันผิวปากทีเดียว ก็ทำให้ซอมบี้นับไม่ถ้วนออกมาจากรอบๆ4 คนที่เมื่อครู่ยังดีใจ วินาทีต่อมาก็กลัวจนฉี่ราด ไม่นาน4 คนก็ถูกฝูงซอมบี้กลืน และหลังจากจัดการพวกเขาแล้วฉันก็ยังไม่ยอมหยุด หาเรื่องใครไม่หาเรื่องมาหาเรื่องราชาซอมบี้อย่างฉัน ตามข้อมูลในโทรศัพท์ของพวกเขา ฉันรู้ถึงฐานที่มั่นเล็กๆขององค์กรเฮเซีย ตั้งใจจะไปกวาดล้างพวกเขาให้หมด ฉันก็มาถึงจัตุรัสแห่งหนึ่งอย่างรวดเร็ว รอบๆไม่มีซอมบี้ มองไปรอบๆก็เห็นแต่ความรกร้าง แต่ฉันก็รับรู้ได้ถึงคนที่ซ่อนตัวอยู่ พวกเขาก็อยู่ใต้เท้าฉันเอง ฉันไม่ได้เดินไปทางเข้าใต้ดิน เพราะที่นั่นมีผู้ปลุกพลังเฝ้าอยู่ แต่ใช้ความสามารถเขตแดนอเวจีมุดลงดิน ไม่นานก็ปรากฏตัวในห้องใต้ดินแห่งหนึ่ง ในอากาศมีกลิ่นยา ขวดแก้วใสเรียงเป็นแถวข้างในมีฟอร์มาลิน ในนั้นยังมีอะไรบางอย่างแช่อยู่ ฉันเดินเข้าไปดูใกล้ๆ พบว่าข้างในแช่แต่หอยงวงช้าง ให้ตายสิไม่แปลกใจเลยที่เป็นองค์กรเฮเซีย ยังมีรสนิยมพิเศษแบบนี้อีก ตอนนี้ข้างหูก็มีเสียงโซ่ดังขึ้น พร้อมกับเสียงครวญครางอย่างเจ็บปวด ที่ด้านขวาสุดของห้อง มีชาย2 คน เปลือยกายถูกโซ่ล่ามไว้กับโครงไม้ ข้างๆโต๊ะมีเครื่องทรมานต่างๆ และขวดโหล ไม่ต้องคิดมาก ก็รู้ว่าชาย2 คนนี้เจออะไรมา หน้าตาทรมานมาก ฉันเดินเข้าไปโดยตรง เห็นเงาของฉัน ชาย2 คนก็มีชีวิตชีวาขึ้นมาเล็กน้อย พี่ชาย นายมาที่นี่ได้ยังไง รีบมาช่วยฉัน ใครเป็นพี่ชายนายพี่ชายนายตายไปแล้ว เห็นได้ชัดว่าชาย2 คนนี้เป็นผู้รอดชีวิต ถูกองค์กรเฮเซียสมานอย่างโหดร้ายอย่ามาเยาะเย้ยฉันเลย รีบช่วยฉันสิ อย่าให้ยายปีศาจนั่นเห็น ไม่งั้นเธอจะหาวิธีทำให้นายตั้งเต็นท์แล้วก็ตัดทิ้ง ไม่ใช่คนเลย หือฉันก็ไม่ใช่คน เพื่อไม่ให้เขาเจ็บปวดขนาดนี้ ฉันหยิบมีดสั้นออกมาแทงเข้าไปในคอเขาโดยตรง ชายคนนั้นกระตุก2-3 ทีก็สิ้นใจ ชายข้างๆเห็นก็ตกใจช่วยด้วยฆ่าคนนี่มันวันสิ้นโลกแล้วฆ่าคนมีอะไรน่าตกใจ ฉันโบกมืออีกครั้ง เสียงนั้นก็หยุดลงทันที แล้วฉันก็เก็บศพเข้าไปในช่องเก็บของ แต่เสียงขอความช่วยเหลือของผู้ชาย ก็ทำให้ผู้ปลุกพลังข้างๆ ตกใจ เป็นปีศาจหญิงที่ชาย2 คนพูดถึง เธอมีผมสีเงิน หุ่นดี และแต่งตัวโป๊มาก หลังจากเปิดประตูเห็นฉันก็ตกใจ แล้วก็กลายเป็นความหลงใหลผู้ชายหล่อจัง นี่คือตั้งแต่เกิดวันสิ้นโลก ปีศาจหญิงเคยเห็นผู้ชายที่หล่อที่สุด และสะอาดเรียบร้อย สำหรับเธอถือว่าเป็นของดี หรือว่าพี่น้องคนอื่นจับมาจากข้างนอกมาส่งให้ รู้ใจพี่สาวจริงๆหนุ่มหล่อนายไม่ต้องกลัว แล้วในดวงตาก็มีความเย้ายวน สามารถล่อลวงจิตใจได้ ฉันมองแวบเดียวก็รู้ เจ้านี่เป็นผู้ปลุกพลังสายจิต ตัวเองประมาทไม่ได้ เมื่อผู้หญิงเดินเข้ามา ความเย้ายวนก็ยิ่งรุนแรงขึ้น พลังจิตของเธอถูกใช้จนถึงขีดสุด แต่เธอก็ประหลาดใจที่พบว่า ฉันตรงหน้ากลับไม่ไหวติง ตาสองข้างใสจะเกิดอะไรขึ้น ไม่มีอารมณ์เลยจริงๆต้องบังคับให้ฉันข่มขืนเหรอ แต่ในตอนนี้ เขตแดนอเวจีของฉันก็แผ่ขยายทันที ห่อหุ้มผู้หญิงไว้ในนั้น ผู้หญิงก็ตัวแข็งทันที จากใบหน้าที่สนุกสนานก็กลายเป็นความหวาดกลัว ทำไม นายไม่ใช่ว่ามีความสุขเหรอ ฉันพูดอย่างสงบ ยกมีดสั้นขึ้นมาแทงที่หัวผู้หญิง ผู้หญิงเบิกตากว้าง ในที่สุดก็รู้ว่าเจ้านี่ไม่ใช่คน เธอใช้พลังจิตต่อต้านทันที แต่เขตแดนอเวจีของฉันแข็งแกร่งเกินไป ยังไม่ทันที่พลังจิตของเธอจะปล่อยออกไป ก็ถูกบีบอัดกลับเข้าไปในหัว สมองของผู้หญิงเจ็บเหมือนถูกเข็มแทง ร้องโหยหวน แต่ไม่นานเสียงร้องก็หยุดลงทันที ในหัวของเธอ ฉันดึงแก่นทองคำออกมาสดๆร้อนๆเสียงกรีดร้องของผู้หญิงดังมาก ถูกสมาชิกเฮยเซี่ยสองคนที่ลาดตระเวนอยู่ข้างนอกได้ยิน แต่ทั้งสองคนก็ไม่ได้ใส่ใจ กลับหัวเราะและพูดคุยกันว่า เอ๊ะเฮ้เฮ้ ครั้งนี้เธอเล่นสนุกจัง สนุกดีนะ เจ้าหน้าที่ลาดตระเวนสองคนเดินผ่านประตูไป และฉันก็เหมือนกับผีที่เดินในกำแพง ในห้องด้านขวาคือหัวหน้ากลุ่มเล็กๆของฐานที่มั่นนี้ ชื่อว่าต้วนสยง เขากำลังอยู่กับผู้รอดชีวิตหญิง4 คน ทำเรื่องที่คุณไม่ชอบดู ฉันไม่ได้เลือกที่จะจัดการต้วนสยงก่อน แต่หันหลังแอบเข้าไปในห้องด้านซ้าย พอเข้ามาในห้องก็ได้กลิ่นแอลกอฮอล์แรง ข้างเตียงมีชายอ้วนคนหนึ่งกำลังนอนกรนครอก เหมือนหมาตาย ฉันว่าเขาทำได้ดี ตัวเองหมักตัวเองไว้รอให้ฉันมาเอา ฉันเดินเข้าไป เอาแก่นทองคำออกมาอย่างง่ายดาย เก็บศพเข้าไปในช่องเก็บของ แล้วก็เดินไปข้างหน้าต่อ ข้างหน้ามีโกดังเล็กๆมีคนหลายสิบคนพิงกำแพง หน้าเหลืองผอมแห้ง ตาลอย เห็นได้ชัดว่าเป็นที่กักขังผู้รอดชีวิต ในพื้นที่ปิดสนิทอึดอัดเป็นพิเศษ แต่ไม่นานก็มีคนสองสามคนสังเกตเห็นเงาของฉัน ปฏิกิริยาแรกของพวกเขาคือหลบโดยไม่รู้ตัว นึกว่าฉันเป็นคนขององค์กรเฮเซีย คือขอร้องละอย่าฆ่าฉัน ปล่อยฉันไปเถอะ ให้กินหน่อยเถอะ ฉันจะอดตายแล้ว ฉันอยากจะเข้าร่วมกับพวกแกเป็นตัวประกอบก็ได้ องค์กรเฮเซียจงเจริญ คนสองสามคนคุกเข่ากับพื้นกราบไม่หยุด ในใจใกล้จะพังทลายแล้ว ฉันมองพวกเขาอย่างเฉยเมย ทันใดนั้นก็พยักหน้าดีสิคนสองสามคนสีหน้าจริงจัง ในใจไม่น่าเชื่อ ฉันโบกมือก็มีไส้กรอกออกมาถุงหนึ่ง ข้างในมีทั้งหมด10 ชิ้น คนหลายสิบคนจ้องเขม็ง น้ำลายไหลไม่หยุดในปาก ความหิวอย่างรุนแรงกำลังจะทำให้พวกเขาสูญเสียสติ แต่ฉันก็พลิกมืออีกครั้ง ในฝ่ามือมีมีดผลไม้ปรากฏขึ้น แล้วก็โยนไส้กรอกกับมีดผลไม้ลงบนพื้น ฉันแค่อยากจะดูว่าในสภาพแวดล้อมแบบนี้ คนที่หิวจัด จะเลือกมีดหรือไส้กรอก ตอนแรกไม่มีใครสนใจมีดเลย พวกเขาเหมือนหมาบ้าพุ่งไปที่ไส้กรอก ในนั้นมี 3-5 คน ฉีกห่อแล้วเอาไส้กรอกยัดเข้าปาก และกินไป มือก็ยังคงแย่งไส้กรอกอื่นๆ บ้าเอ๋ย ปล่อย ฮืออย่าแย่ง ให้ฉันชิ้นหนึ่งโกดังก็วุ่นวายทันที เสียงร้องให้ด่าทอไม่หยุด ฉันกอดอกมองพวกเขา ทันใดนั้นก็รู้สึกว่าคนกับซอมบี้ก็ไม่ต่างกันมาก โกดังทั้งโกดังมีผู้รอดชีวิต 5-60 คน กระดาษและไส้กรอกแน่นอนว่าไม่พอแบ่ง เห็นว่าจะถูกคนสองสามคนกินหมดแล้ว คนรอบนอกเห็นก็ใจร้อนรน แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งหันไปมอง ทันใดนั้นก็พบมีดผลไม้ที่ไม่ไกล หายใจเริ่มหนักขึ้น คมมีดมีแสงเย็นวาบขึ้น สะท้อนดวงตาของเธอเป็นสีแดงทันที ตายให้หมด เธอหยิบมีดผลไม้ขึ้นมาพุ่งไปที่ฝูงชน อารมณ์ด้านลบทั้งหมดในใจก็ระเบิดออกมาเหมือนภูเขาไฟ ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแทงไปที่ฝูงชนข้างหน้าอย่างแรง ในพริบตาก็แทงคนล้มไป 5-6 คน ผู้ชายที่ถูกแทงก็ตาแดง